อันนี้ด่านคนทำใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โหจะร้อง
หมดกัน
อะไรวะเนี่ย
น่ารักมาก
กูเอาสีดำกูเอาสีดำแล้วกัน
กูสีชมพูเว้ย มันจิตวิญญาณ
ไอ้เปิดมาก็หาแล้ววะ
ต้องอย่างนี้สิ
มึงเคยเห็นกูเลือกรถสีอื่นด้วยเหรอเป๊ะ
เอ้ยโอ
<laughs> ให้มันเป็นสีชมพู
ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
กูหารถว่ะ
เย็ดด่าน
เค
น้ำท่วมโลก
โอ้โห มึง
รถจะไปได้ไหมถามหน่อย
โทษคนสร้าง
ไม่มีความแรงเย่เลย
โทษคนสร้าง
ไม่ว่าสีชมพู สีชมพูต้องไปได้ว่ะ
โอ้โห ชิบหายอีดอกเกือบ
เฮีย
ดัดดัด
เอาเฮ้ยไป
มือ
ดัด กูรอดกูรอด
เฮ้ย ทำไมกูไม่รอดดิ
ดูน้ำเว้ยโน สเก็ต
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเว้ย
กูหายโด
ไอ้เหี้ยโดนน้ำอีกแล้ว
มาแล้ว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 
ขึ้นไป
ตาย
อันไม่ขึ้นอะ
ไม่รอกูเหรอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเพชรแม่งไม่ขึ้นจริงว่ะไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รถแม่งฮาว่ะ
แรงไม่พอ มึงสีชมพูต้องแรง
ไอ้เหี้ยน้ำมาอีกแล้ว ตูม
รอดูน่ะรอนั่นเว้ยโนมึงต้องรอช่วงที่แบบน้ำมันลดอ่ะเอา what the fuck ได
เฮ้ย
้ ได้ครับไปโน
มีโด
เรื่องนี้เจอกัน
ดไม่ถึงด้วยวะ
เรื่องนี้เจอกูแน่รถซื้อระเบิดมา ไปแล้ว
เออว่ะ ยิงได้นี่ว่ะอย่ายิงเลยขอร้อง
กว่าจะมาถึงมันยากใช่ไหม
ขึ้น ขึ้น
เอ้ยกูอยู่ในน้ำ กูยังไม่ตก
กูหาด่านนี้ว่ะ
เฉย
ด่านไม่หาแต่หารถมากกว่า <laughs> รถกอล์ฟ
เฮ้ยกูเห็นไอโนบินได้
ตกน้ำไอ้เหี้ยเฮ้ยมันข้ามยังไงวะตรงนี้
มึงต้องรอน้ำแบบรถด้วย เนี่ยโอมมึงไม่รอเพื่อนไงโอม
ไม่รอที่อะไรกูยังอยู่ท้ายเลย
อ้าวมันข้ามไงวะเอ้า โดนข้ามได้ไง
เย็ดกูไปแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่ยอมรอโอมก่อนมานึง
ใจเย็นใจเย็น รอพี่ด้วยรถสีชมพูมันแรง
ไปดูพ่องั้นแหละ ตูมโอ้ได้ด้วยได้ด้วยความ ขึ้นลูกขึ้นลูกกันแหละ มาแล้ว <laughs> ตึ
ปึ้ง
ง มันหัวโคมาแล้ว
มาว่ะ
ไอ้เหี้ยได้ยังไง ยากสัตว์
มันต้องกดบูทแรงๆไว้เพื่อน มาเลยมาเลยรอมึงอยู่รอมึงอยู่ มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไม่
เนี่ยดูโอมไงโอมมันไม่รอเพื่อนไงนี่ไงนี่ไง
อ้าวทำไมวะกูแซงแล้วมึงกูแซงแล้วเหรอ
เออรอไปก่อนรอไปก่อนขับไปก่อนก็ได้รอไอโนอยู่
กูรู้มึงจะยิงกู
ไอ้เหี้ยอย่าตกอย่าตก อย่าตก
ไอโนคือเราไม่ได้ไอโนชั่ว ไอชั่วโนไอสัตว์ คือกูก็อุตส่าห์รอนะเว้ยแล้วแบบคนเราไม่เคยนี่ไง
เอากูตกแล้วไอ้สัตว์นี่ไง รอยิงมึงใช่ไหมล่ะกูรู้
กูรออยู่ กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่ เอาพวกมึงกระโดดไม่ได้เหรอ
ได้แล้วเว้ยนี่ตกน้ำ
ไป
นี่นี่
กูช่วยว่า
เมื่อกี้ได้แล้วเว้ยแต่มีคนคนหนึงมันชนกูเว้ยรถแม่งคว่ำรถแม่งคว่ำแล้วแม่งไปไม่ได้
เจ๊เจ๊เจ๊โนตายวะ
มาแล้
นี่
ว
เจ๊ไต่เต้าอ่ะ
มันทำได้ไงวะโอมไปไงอ่ะ
เมฟไงรถสีชมพูไว้เท่านั้นจริง
Limited Edition
ใช่
ห่างรถโอ้ไปแล้ว มาไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้โหรถแม่งแรงจัดรถแม่งแรงจัด ไปแล
เฮ้ยกูร้ออยู่
ว
เกต มาแล้ว
พวกมึงทำอะไรกัน
กูแซงกูแซง ฮาว่ะ
อ๋อ
ไอ้เชี่ยกูเกลียดด่านนี้
เฮ้ย
เอาเลยนะ
เฮ้ยอย่าชนกูตกน้ำ โอ้โหสารรอ
อย่าแกล้งเพื่อนดีไม่ดี
เพื่อนเป็นคำร้ายว่ะ
เออทำร้ายเพื่อนเนี่ยไม่ดีนะเว้ยโอมดูเนาะคนเราอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่ชอบรอกันเว้ย
เออ ใช่
ใช่
เฮ้ย
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
นี่มันรถหรือเรือ
น้ำขึ้นน้ำไผ่มีน้ำ
น้ำขึ้นรีบลง
ดูขึ้น
เฮ้ย
ไอ้ชั่ว
น้ำขึ้นรีบตาก
ไม่ถึง
ไอ้ชั่ว
ไม่ถึง
ไอ้ชั่ว
โอ้ยิงเลยเหรอ
นั่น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 
มือมันลั่น
โอ้ยตกน้ำ
อย่าขวางกูสิเฟส
กูลงมันเลย
ยิงมึงก็ได้ขวางกู ยิงไม่ตายเลย
ลงว่ายน้ำอีก
เดี๋ยว เฮียไว้มึงแข่งว่างกันเหรอวะ โอ้รถมึงไม่
โคตรเกลียด
เก่ามาก รถมึงเฮียมาก
checkpoint โคตรเกลียด
เฮ้ย
โคตรเกลียดอะ
เฮ้ยอยาโอ้ยเฮียปวดเฮีย
โอ้โห
มาไอโอมไปไหนวะขึ้นมามึงขึ้นมา
เดี๋ยวกูดูไม่ดีขึ้น <laughs> ไม่
กูตาย
มาแล้ว มาแล้ว
กูเกลียดด่านนี้ว่ะมันหาย
โอ้หาใช่ไหม
โอ้
ไป
ย มึงจะผ่านไปยังไงวะเนี่ยไม่มีทางเลย
วิธีกูเว้ยโน
เฮ้ยเจ้ากู เดียวรู้จักไหม
มาโคตรเทพ เฮ้ยเอาเอ้ยมาเฉยเอาว่าโอมมาเฉยว่า
มาแล้วโว้ยเล้ยเฮีย
โอ ย ของเขาแรงไปนี่ไง อ่ะได
แรง้
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงมาวางระเบิดแกล้งโนดีกว่า
เออไปไปไป
นั่นแหละ ไม่รอดว่ะ
วายกูไปแล้ว ไปแล้ว
โอมมันไม่โดนเว้ยโอม
กูเสียใจอ่ะจริงๆเขินเลยกูเขิน
รถโคตรเต่าอ่ะ
หน้าแดงเลย
เลย
รถโคตรเต่าอ่ะประเด็น
ไม่
เฟซทำอะไรอ่ะ
อ๋อว่ายน้ำเล่นว่ายน้ำเล่นมันเหงาเหงา
เหงา
เฮ้ยโอมมันผ่านไปแล้วว่าโอมเรา
ผ่านที่อะไรตกน้ำสัตว์เลย
ต้อง ไม่ยอมมันเว้ยโอม
ไม่ยอมไม่ยอม
เออโอ้ชน ไม่ความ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 มาแล้วชน ชน
เฮ้ย
เย็ด
ไม่ถึง
โหไม่ถึงเลย
โอ้ไม่ถึง ไม่ไรเราไม่ยอมเว้ยเอาใหม่
ถึงแล้ว
เฮ้ยได้ไงอ่ะโอมมันไปถึงแล้วว่ะ
ถึงแล้วโว้ย
ถึงบ้างเว้ย ทำไมไปถึงวะ
ถึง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  เ
ถึงปะ
กูจะบอกว่าถึงตรงเนี้ยยากสัตว์อะ
ออ ทำไมวะ
ต่อไปยากมึงลองดูดิ
เดี๋ยว
ยากเหี้ย
กูไปลอง ประเด็นคือแม่งอยู่ที่เดิมอยู่เลยไงตอนเนี้ย
เหมือนกันเฟส ความ
รถกอล์ฟไงประเด็นคือแม่งเป็นรถกอล์ฟไงเพื่อน
มึงถ้าเป็นมอไซค์นี่ไปไหนแล้ว
<laughs> ด่าเรื่องกวนตีนคนสร้างอ่ะ
โอ้โห อย่าว่าแต่คนสร้างเลยคนเล่นก็คนตีนนะฮะ
ยากจริงมึง
พวกมึงเว้ยวิธีกูเว้ยมึงขี้โกงหน่อยลงแม่งเลย
ลงอะไรวะ
ลงรถไงแล้วก็ว่ายน้ำขึ้นเอา checkpoint เอา
ได้เหรอ
เฮ้ย
มันได้เว้ยแต่ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวมันโกงไป
อ่ะกูทำแล้ว โอ้รถมึงแม่งเกะกะมาก
โคตรเก่ง
รถมึงเหี้ยมาก
checkpoint
กูทำมั่ง
ไม่คราวนี้มึงขึ้นไปไม่ได้แน่นอนอะถึงจะไม่ต้องอยู่บนรถอะ
ทับ
โอ้ย เจ็บหลัง หลังแตก
ขึ้น
ขึ้นไปไงวะขึ้นไม่ได้
แล้วอย่างนี้เพื่อน ขึ้นดีวะ วิธีขี้โกงหน่อย
เฮ้ย อ้าวกูลืมขึ้นไม่
ขึ้นดิเพื่อน
ไอ้เชี่ยไปไม่ได้
เฟสขึ้นได้ไหม
ไม่กูลืมวิธีขึ้นไว้สัตว์ เอ้ยขึ้นดิ
<laughs>
เฮ้ยโนมันไม่ผ่านอีกวะโน มันยากอะเนาะ
ไม่ผ่านจริงตรงเนี้ยมึงลองมาดิ
เจ้ากะเองหรือเปล่า
เอ้ยมาแล้วโน
ไม่ถึงอีกแล้ว
ไม่กูไม่ถึงทีวะเนี่ยเพื่อน
ถึงกูเว้ย โนกูถึงว่าโนจริง
ไอสัตว์โหดเกิน
เป็นเพราะรถสีชมพูเว้ย
เสียงกู ไม่กูอยู่ที่โหลเลยวะเนี่ยมัน วืนไปทุกพ่องั้นแหละถึงต้องอย่างนี้ดิ
ไปแล้ว
โนไม่ผ่านว่ะ ถ้าเป็นมอไซค์ในเมืองป่านนี้ถึงไปแล้วทอดกูอีก
เฮ้ยป้าบ เล่นกี่รอบวะเซฟ
สองรอบ รู้เรื่อง
กูจะร้อง น้ำตาจะไหล
ไม่ถึง
จบแล้วว่ะ จบว่ะ
อ๋อมันต้องมีสองแลบเว้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วทำไง
มีเพื่อนแล้ว
โห GG easy มากอย่างนี้ลอยโนไปก่อน ค่อยตามฮะ
เย็ดไปแล้ว
เห็นไหม
มาเดี๋ยวกูมารอ กูรอข้างหน้า
checkpoint เกิดครับเออที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งต้องอย่างนี้
เชดโนมาว่ะ โดดเด่นมาแต่ไกล
สีแดงแรงฤทธิ์
เอ้ยจะถึงแล้วไม่ถึง
อะไรสิ
what the fuck
กูพี่เฟสกู
โอ้พี่ยอมให้เฉยๆแล้วน้อง
โถ อ้าว
ไปไป
วายขึ้นไม่ได้
โอ้
ไม่มันขึ้นไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห ไม่กูกากอย่างนี้ ฮาวะ ขึ้นไปอย่างนั้นแหละ The Fat เออ
เฟส แค่สิ่งรถครู มันก็มึงแล้ว
รถกินขาดแล้วใช่ไหม
ใช่สีรถก็กินขาดแล้ว
เออไม่ได้ กูนี่เสกกันตรงนี้เลยครับแข่งสองรอบด้วยประเด็น
กูเฟสเลย
กูเป็น10 รอบมึงก็จะผ่านได้
เฟสนี่รอบหนึ่งนี่ปาไป11 นาทีแล้ว
อ้ายไม่ถึงที่เว้ย แม่งไปดึงเอาใหม่ครับใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ปื้อไปแล้ว แต่ตัวนี้มันยากจังวะรถมันเต่าไงเพื่อนรถกอล์ฟอะ
น้องถึงไหมโน เฮ้ยมึงถึงวะ
ถึงแต่ว่าน้ำอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะเพราะน้ำ
น้ำใช่ไหมเราต้องว่ายน้ำสิ
ไว้ทำไมเราไปแล้ว
พวกมึงนี่นะ
สู้ๆนะเฟส
เออ เฮ้ยเป็นเพราะว่า
กูมาแล้ว ไม่รอด ไม่เอาใหม่ครับผมไม่ยอมตรงนี้เด็ดขาด แม่ง ขึ้นไป ขึ้นไปอีก ไอ้พวกขี้ไอ้โดน ได้สัตว์รู้เรื่อง
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ เนี่ยเฟสขับรถอะไรกูวิ่งเอา
นี่ไงนี่ไงมาแล้วกูมาแล้ว ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยโนมันโนไปไกลจังเลยอ่ะ
นี่กูวิ่งไปแล้วเนี่ย
ตรงนี้มันไปไม่ได้ว่ะโอ้แม่งไกลสัตว์อ่ะ
เจ้ากาเองหรือเปล่า
โอ้วิ่งไง
ว้า
กูวิ่งแล้วไม่รถไม่สน
มึงไม่ต้องปรับไม่ต้องหวังว่าจะไปตรงนั้นเลยถ้ามึงวิ่งอ่ะ
เออกูถึง checkpoint มึงก่อน วิ่งแล้วกดเทอร์โบได้ปะวะ
เอื้อ
ถ้าเกิดวิ่งแล้วกดเทอร์โบได้นี่มันเป็นแฟลชเลย
ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้ที่
มันไม่ขึ้นไม่ได้วะโนจริง
ได้ก็ทำนานแล้วไอ้สัตว์ ไปลูกพ่อ ไม่ คลิปเดียว15ตอนนี้14 นาทีแล้วไอ้สัตว์ฮาวะ
ได้วะโน
ยากตรงเนี้ย
เฮ้ย ลงมาแล้ว
ไป อันแหละ
เฟสขึ้นได้ยังลูก กี่เทคแล้ว
โอ้ผ่านนานแล้วผ่านนานแล้ว
จริง
เออผ่านนานแล้ว
ไปแล้วโอ้กูไปแล้ว
เฮ้ยโนนผ่านแล้วว่าโอนเราไม่ยอมมันเว้ยต้องไปแกล้งมันหน่อย
ไม่ โอ้
เฮ้ยโอ้โหตายทีเดียวนี่กลับมาเริ่มตรงนี้ใหม่เลยวะ
เสียใจ
เจ้ามัน easy ไง
ไอเฟสมาแล้วว่ะ
นี่กูไปไหนโอม เออไปไหน
อยู่มึงก็ฆ่ากูสิ
รถกลับไปแล้ว ตายคาที่
ตรงนั้นน่ะยาก
เฮ้ยกูมาทางใหม่ว่ะ ปึ๊บปึ๊บ
ไปยิงกูอีดอก
ไม่
ไปแล้ว ถึงด้วยว่าเอาว่า
เฮ้ย วิ่ง ถึงไม่สำคัญเว้ยไต่ไม่ได้แต่งไม่ไต่ไม่ไป
ไม่เออถึงไม่สำคัญไต่ไปจริงด้วย
ต้องเก็บเทอร์โบไว้ลูกนึงอ่ะ
ไปขึ้นไปงั้นแหละ ก็อย่างงั้น ไม่
<laughs> มันยากไอ้เหี้ย
รถมั่งเต่าไงเพื่อน
ทีหลังเอารถแรงๆนะอีดอก
โหจิตใจคนเรื่องด่านจิตใจคนเรื่องอะไร
เร็วมาก
เดี๋ยวคราวหน้าเอารถซุปเปอร์คาร์แล้วกัน แรงๆหน่อย
มอไซค์
มอไซค์ก็ได้เอาได้
ก็คนไม่มีรถซุปเปอร์คาร์นะ
เออกาก
จ้า
easy คนเรา
จ้าพ่อคนรวย
คนรวย
ควยมันลนนะฮะตอนนี้
ขอให้รวย
เฟ ซยกมือทำไมกูเห็นนะเฟซ
กูแย่ง
โง่
โอ้ย
โอ้ยหาว่ะอันนี้แม่งหามาก
ไอ้เหี้ยแย่งเทอร์โบกู แย่งหมดเลยสัตว์
แม่งชั่วนะเว้ย
โอ้
เธอเบอร์กูไอ้เหี้ยโอม
ย เราจะผ่านตรงนี้ไหม
ผ่านดิแหมดูเฟซตัวอย่าง
ดูเฟซตัวอย่างว่ะ
ลงมาอย่างสวยฮะตอนนี้แต่ มีคนนึงมันชั่วเอาเทอร์โบผมไปฮะท่านผู้ชม มันไปแล้วฮะ
ใครวะ
ไป
ไอ้
แล้วครับไปแล้ว
สีแดงสีแดงอะ สีแดงมันไปแล้วสีแดงมันไปแล้ว
ไปแล้วครับ
<laughs> ล่วง
เกิดอะไรขึ้น
คนมันกากเนี่ยเหรอเพื่อน ต้องเข้าใจเว้ย เออไม่ได้ ไม่ เออ
ไม่ทันไปไม่ถึง ใช้ไปถึงนู้นแล้วเหรอ อ๋อเห็นแล้ว ไป
ไป เอาใหม่ฮะ เอื้อ
ถึงไหมเฟส
ไม่ถึงเพื่อนตก รถมันกากเลยเพื่อนทนรถมันกาก
เออโทษต้นรถดีกว่าเว้ย
มึงรู้เปล่ารถคันนี้แม่งเบิร์นร้อยไม่ได้เลยอะ ไม่มีแรงมามากพอ
รถขนรถกอล์ฟมึงจะเอาอะไรมากเพื่อน
แม่งไม่ใช่สาย burn
เฮ้ย
<laughs> อะไรคือสาย burn วะ
ไม่โอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงไม่ ล่วงทำไมลูกเอ้ย
โอ้ยากศาสตร์
ประเด็นคือแม่งด่าฉันรถกอล์ฟไงไอ้สัตว์เนี่ยอะไรกูโกรธ
ชื่อสเท่นะ
เออ
ชื่ออะไรนะไอยูเลยนะยู
จำไม่ได้
ตี้เฮีย
Utility
โอ้โห
ไปไม่ถึง
เฮ้ยโอมพี่ถึงแล้วว่าโอมโอ้โห
ฝันให้ไกล
จริงปะ
นี่ดูดิเดี๋ยวว่า ไปละ นมเตอกูแน่ไอโน
เหตุการณ์นี้บอกว่า ทีมพูไม่ได้ช่วยทำให้มึงเก่งขึ้น
อะไรนะ
<laughs> สีพัวมึงกากขึ้นเว้ยโอม
จริง
เออ เอา
เฮ้ย
<laughs> ขวางทางไป
กูอยากไปร่วมด้วยไง
ตั้งใจ
ตั้งใจค่ะตั้งใจค่ะ
อย่ายอมแพ้
ไอโนมันกล้านำหน้ากูเหรอโนฮะ
ไม่ ไปไม่ได้ดอก
เจ้ามันช่างกากยิ่งนักดูค่าตัวอย่างนี่อย่างงี้ เอื้อ
มันต้องมีเทอร์โบเว้ย
ตายกูตาย เออขวางทางกูไปกูรอเทอร์โบคนเดียว
อ้าว ได้
เออดีมากกูอยากจบแล้ว
<laughs> นี่ไปแล้วกู เออ มันต้องรอขึ้นเว้ยเพื่อนโนมันต้องรอขึ้น
พวกมึงใจเย็นกันดิกูยังไม่ถึงไหนเลย
ไหนวะมึงต้องรอเธอเก็บเทอร์โบเว้ย ไอเทอร์โบของกู ดี ไม่ตรงจะจอดแบบแปลกๆน้ำรอน้ำรอน้ำ
พอดี
น้ำลงแล้วจัดสิครับงานนี้ นี่ไงเรียบร้อยเพื่อนผ่านแล้ว มารอ เราจะไม่ทิ้งเพื่อนด้วย
ใช่อ่ะ
เออ โอมอยู่ไหนวะ
กูว่ารอยิง รอยิงแน่ๆอีดอก
<laughs>
เย็ด รถโดนัทแล้วก็จบเรื่องมัน
ต้องรอมึงต้องรอคลื่นเว้ย
จบกันแล้วเหรอ
ยัง
จบเชี่ยเลย
มึงต้องรอคลื่นเว้ยโนรอคลื่นต่ำๆแล้วขับเอา speed มา
จบแล้วเหรอ
กูคงจะรอได้
มันจะมีรอจังหวะไว้ก่อนรอก่อนรอจังหวะก่อนเออ ไป <laughs> ฟิว เดี๋ยวบอกให้แต่มึงต้องรอจังหวะโอ้มึงต้อง
เฮ้ยยังไม่ถึงเลย
เก็บเทอร์โบไว้ตอนท้ายสุดแล้วมึงกดใช้อ่ะ เบี่ยงๆมาหน่อยใจเย็น speed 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 มี speed เปล่า
speed กลางน้ำแม่งไม่มีผลเลย
รอก่อนมันต้องมีช่วงหนึ่งที่คลื่นมันต่ำๆลงอ่ะกะจังหวะดีๆเว้ย แล้วมันจะมา <laughs> ยกล้อด้วย เออ <laughs> เลย
เออ
ของเขาแรงเกินจริงๆเลย
สุด
เห็นไหมผ่านแล้วเห็นไหมโอ้โอมอยู่ไหนเพื่อน
ได้แล้ว
ได้ยังเออต้องอย่างนี้ดิมาโอมมาลงเว้ย
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงอะไร
เสียงอะไรเหรอ
ไอ้ชั่ว
อุ้ยพวกมึงกูอยากไปเข้าร่วมด้วย
มารอมึงอยู่เนี่ย
โอ้
ๆแม่นชิบหายเลย
กูไม่เข้าร่วมก็ได้
เฮ้ยกูโคตรเกรียนเลยว่ะ ทำอะไรอะโอ้โห
มึงทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
รอเพื่อนโอมไงเราจะไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกัน
เฮ้ย
รอน้ำต่ำไว้โอมเชื่อพี่
โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยจะชนมึง
ว่ายน้ำขึ้นมาไม่ได้ด้วย เสียใจ
ไม่ไหวแล้วร้อนโดดลงน้ำ
ร้อนโดดน้ำ
อากาศมันร้อน
เฮ้ยมาฟันกันในน้ำอ่ะ
มาพวกมึงตั้งใจเล่นหน่อยดิ
ฟันกันในน้ำเลยเหรอ
จะได้
มาโอมมาเพื่อนมาเออรอก่อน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 รอน้ำต่ำก่อนเออมาเลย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 
ป้าบ เฟสเป็นแล้วเฟส ถือเป็นแท่งยาว แท่งกลมดิ๊ก
เรื่องสีทอง
มึงขึ้นไปได้ไงวะ
ไหนวะ คนมันเทพ
กูขึ้นไม่ได้
มึงต้องรอช่วงน้ำขึ้นไว้
โอ้ยกูรอขึ้นแบบแทบจะลอยเข้าไปข้างบนอยู่แล้ว
อ๋อดูกูนะดูกูนะดูกูนะนี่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  นี่นี่ดูนะดูนะดูท่านหล่อตัวอย่าง
เดี๋ยว
ตอด
รอขึ้นมารอขึ้นมานี่ไง รอขึ้นมาก่อนรอขึ้นมาก่อนขึ้นมันมีขึ้นสูงอยู่ เออแหละนั่นแหละไปเลยเห็นไหม รอขึ้นสูงอ่ะ จะมีขึ้นสูงอยู่ขึ้นใหญ่ๆเลย โอ้ยโนกดรีเหอะ
ไม่ได้จริง
<laughs> พี่ขึ้น ตอนนี้กูรอเพื่อนโอมอยู่เนี่ย เพื่อนโอมกูมายังวะ ตอนนี้คลิปปาไป24
รวมล่าง
นาทีอย่างฮาเลยฮะ
รวมล่างไอ้เหี้ย เอ้รวมล่าง
โอมมาโอมโอมจม
โอมาแล้วโอ้ย
โอมขึ้นโอ้ย เราทำได้จังไดเนี่ย
ไปแล้ว
ขัดขวางมัน เธอเบอร์กู ไอ้ชั่ว
อย่าหวังจะได้แดกอีดอก
ไอ้ทน ไม่ทน ไอ้ไม่ทนไม่ได้
อย่าหวังจะได้มา มันไม่ใช่ที่ของมึง
เจ้ากล้ามาก
มันไม่ใช่ที่ของมึง
เจ้ากล้ามากไปแล้ว นี่อยู่มาอย่างนี้เซียนโอ้โห easy ไปไม่ได้ใครทน โอ้มันชั่วมาก เฮือเฮือคว่ำ
ทำไมมันเหมือนเล่นเล่นซ้ำเลยวะ
มันเล่นรอบสองไงเพื่อน
โอ้โหรอบแรกก็จะตายห่าแล้วรอบสองอีกแล้ว
เออ นอจอก่อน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 จอถอยหลังถอยหลัง รอบนี้มัน easy มากเลยบอกไว้ก่อน
ว่ามันจะยากกว่าเดิม
เออไม่ผ่าน เอาใหม่ ต้องตั้งลำดีๆไว้ตรงเนี้ย ใครจมน้ำไม่ได้ยินเสียงคนจมน้ำ นี่ไงเห็นไหมเออ โอ้โหระเบิด
เอ้า เฮ้ยกูเข้าเส้นชัยเฉย
<coughs> ได้ไงอ่ะชิบหายแล้วโอเรามาชิง
กูเผลอเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยคิดมาก นี่กูได้แล้วเอาล่วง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 
ชมพูแรงฤทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยชมพู
ชมพู เอ้ยมันมาได้ไงอ่ะ หนีแป๊บหนีแป๊บ
ทำไมพี่โอมเงียบเลยอ่ะ มันเงียบจริงเนี่ย
จริงจังเกมมิ่ง
อ๋อแต่กี้กูเพิ่งเข้ามาใหม่แต่
จริงจัง จริงจังเกมมิ่ง
เอาละ
หลุดเหรอ
กี้เพิ่งเข้าเออใช่ใช่มีคนโทรมา
อ๋อ ใครกล้าโทรมาหาโอมเพื่อนกู
เพื่อนเพื่อนเราเอง
ใครวะ ขึ้น
อ๋อ
โอ้โหกว่าจะผ่านเฮ้ย เออแม่งกว่าจะผ่าน โดดลงแม่งเลยสัตว์นี่
เย็นลงแบบโดด
ปึ้ง
เฮ้ยโอมมาเร็วเพื่อน20 วิโอม20วิสู้ๆเขามึง
สักครู่ จริง
ต้องผ่าน20วิ17วิ17วิ
เร็ว
เร็วๆโอมไปเร็วเร็ว
เร็ว
โอ้ลุ้นยิ่งกว่าบอลไทย
8 7
ทันไม่ทัน
เอ
อื้อหือ
อมีส่งท้าย
โอ้ยกว่าจะผ่าน
โอ้ย 26 นาทีแม่ง รูเหลืองเลยอ่ะรูเหลืองเลย
เล่นตั้งนานได้ตังค์มา 4,600รู้เรื่อง
รู้เหลืองเลยเหรอ
ตังเท่าไหร่นะ
4,600
โดนได้10,000อ่ะ มาเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านพอพอ